สวัสดีครับ สวัสดีขอต้อนรับทุกทุกท่านครับเข้าสู่ประสิทธิโชคการช่างในคนนคร วันนี้ทีมงานประสิทธิโชคครับ เรามาติดตั้งงานมาส่งงานขยายปากครับ เจ็ดสิบเป็น เก้าห้า แต่งครบเซ็ต เกลียวดันคอสปริงสายบรรทุกตู้เบาทดสเตอร์ แล้วก็ลูกดาวหกแฉก รถคันนี้เป็นรถของพี่แดงบ้านชุมพลตำบลค้อใต้ครับ อำเภอสว่างแดนดินครับ ลูกดาวหกแฉก นิ้วกวักรถใหญ่
ผมครับผม
ครับ เกี้ยวดันรุ่นดันลั่นทุ่งครับ สีสัน จัดจ้านสวยงามมาก หรือนะครับท่านได้สนใจ ตกแต่งรถเกี่ยวก็ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรัตน์ประสิทธิโชคการช่างสกลนครยินดีให้บริการกับพี่น้องเกษตรกรไทยทุกๆท่านครับผม
ยังไงครับ เรื่องค่างวดเรื่องเรื่องเงินดาวน์
เสร็จจากนี้เราก็จะไปที่บ้านโคกชัยวาน ตำบลทุ่งแก อำเภอเจริญศิลป์ครับส่ง งานขยายปากอีกคันหนึ่งของน้องอ๊อฟโคกชัยวานครับ เดี๋ยวเรามารอชมคลิป ต่อไปกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ